สวัสดีครับพ่อครัวสายเปรี้ยววันนี้ขอพักเบรกระหว่างทำอาหารให้ลูกค้าขอพักเบรกสักแป๊บนึงรู้สึกหิว วันนี้เลยทำเมนูปลาหมึกดำมาให้ทุกคนได้ลองชิมลองดูกันนะครับ เดี๋ยวจะชิมเผื่อแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากทานก็ มาที่ร้านได้นะครับเชิญชวนไปในตัวครับ ปลาหมึกดำ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืมสปาเกตตี้หมึกดำครับ เวลากินระดับสาวๆที่หน้าตาสวยๆก็ระวังหน่อยนะครับเผื่อจะยิ้มหรืออะไรเช็ดปากสักนิดหนึ่งมันจะดำ แต่ผมแต่รับรองว่าอร่อยครับอร่อยแต่มันจะดำหน่อยๆนะครับ แต่อร่อยจริง อืม อร่อยจริงอร่อยจริงครับ มันจะมีหมึกมีหมึกมีกุ้งนะครับที่ว่าจะใส่มาให้ กินกันแบบอย่างนี้ไปเลยครับ อืม นี่ครับหมึก อืม โอเคครับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ครับเดี๋ยวต้องไปทำข้าวลูกค้าต่อ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ